เรื่องดีที่อยากแชร์ Blind Story
เรื่องดีที่อยากแชร์ EP 5 สวนผึ้ง แต่เรื่องราวนี้จะต้องโทรไปถามเขาก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ คุณชลิตนะครับคุณตั้มคูอันนี้โทรจากรายการเรื่องดีที่อยากแชร์สะดวกสนทนาไหมครับ
ครับ ครับผม ครับผม
คุณคือคนในเรื่องนั้นหรือเปล่าครับ สวนผึ้ง
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ้าว เราก็นึกว่าโอ้โหเป็นเรื่องความรักของคนตาบอดที่เป็นผู้ชาย แล้วก็คนตาดีที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ครับ
ที่มีการบอกเล่าเรื่องราวโดยน้องผู้หญิงใช่ไหมครับ เรื่องนี้
ครับ
เรื่องนี้ผมเจอคุณตั้มคูหรือคุณชลิตนะครับ แชร์เมื่อประมาณ
ครับ
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องราวที่ประทับใจมากๆเป็นยังไงครับ
ครับผม
คุณตั้มฟังเรื่องนี้แล้ว รู้สึกไงบ้าง
ครับรู้สึกดีครับ
อืม
ฮะ แต่ว่า ไม่มี ไม่มีที่มาว่าเออใครเป็นคนเขียนอะไรยังไง
โอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับผมเพื่อนๆครับ
ครับ ครับ
คือเรื่องราวเนี้ยจริงๆเขามีชื่อเรื่องใช่ไหมครับ แต่ว่าขึ้นต้นด้วยสวนผึ้งผมเลยขออนุญาตตั้งว่าสวนผึ้งนะครับผม
ก็ ก็ ก็เลยชื่อสวนผึ้งอะนะฮะ
อ่า
ครับ
ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าไปเหมือนท่องเที่ยวแบบคู่รักของหนุ่มสาว
ครับ ครับ
ผู้ชายเป็นคนตาบอดและผู้หญิงก็เป็น คนตาดี ผู้หญิงขับรถใช่ไหมครับคุณตั้ม
ครับ ครับ
ในการบรรยายของเขาออกมาเรารู้สึกมันประทับใจนะครับผม
ครับ ครับ คือเขาเป็นการที่ อ่า คือ แสดงเรื่องศักยภาพของเขามาเต็มที่เลยครับว่า
เหมือนกับ
อ่า
ความพิการไม่มีอุปสรรค
ไม่มีอุปสรรค แล้วคือเขา
เนาะอืม
แล้วคือเขาคงคิดว่าเนี่ยตามบอดแล้วนั่งเฉยๆเหรอไม่ใช่
อืม
เขาคือเอาเทคโนโลยีมาร่วมด้วย
คือ
ช่วยกันใช้
แม้เส้นทางจะลำบากเราก็ไปได้กับเขา
ฮะ
อืม คือมันดูเดี๋ยวเพื่อนๆครับผมเองยังหาต้นสาย ต้นทางของเรื่องราวไม่ได้และต้องขออนุญาตจริงๆคุณตั้มผมเองอาจจะต้องพูดให้เพื่อนๆทราบว่า
ครับ
เรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่แต่งขึ้นเราก็อาจคงไม่สามารถที่จะบอกกับเพื่อนๆได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าฟังแล้วมันให้กำลังใจให้เรื่องราวที่บวกเป็นเรื่องราวที่ดีเราเลยอยากจะขอแชร์แต่ว่า ถ้าท่านใดเป็นผู้ที่ ทราบว่าเรื่องนี้ เกิดขึ้นจากงานเขียนหรือเป็นเรื่องราวที่พิมพ์ลงใน Social network จากท่านใดเราต้องขออนุญาตนำมาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะครับคุณตั้มเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำเป็นเสียงนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆฟังหลังจากที่ผมได้คุยกับคุณตั้มครับ
ครับ
ถ้าเราได้พบ สุภาพสตรีที่มี หัวใจแบบนี้คุณตั้มจะมีความรู้สึกยังไงครับ
มันยิ่งกว่า ผมคิดว่ายิ่งกว่า ถูกแจ็คพอต12 ล้านนะฮะ
โอ้โห
มันหาไม่ได้นะพี่นะ
และถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงกับเพื่อนๆของเราคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนตาบอดสุภาพบุรุษท่านนั้นนะครับ
นี่แหละ ครับ
ผมขอคารวะคุณได้พบขุมทรัพย์ที่มัน ยิ่งกว่าเงินทองมากกว่า12ล้านที่คุณตั้มว่าอีกอะ
ครับ
แม่ ใครมีเรื่องราวดีๆนะครับมาแบ่งปันกันได้แต่ว่าคุณตั้มครับ ช่วยส่งเสียงหน่อยใครเป็นเจ้าของเรื่องครับผมอยากรู้จักผู้ชายคนนั้นเขาช่างโชคดีเหลือเกิน
ครับ เออนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะ
ทราบไหมครับคุณตั้มวันนั้นน่ะที่ผมอ่านปุ๊บ
ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยครับ
ผมโทรหาคุณตั้มนึกว่าเป็นคุณผมจะแสดงความยินดีเลยนะครับนั่นน่ะ
ครับ ไม่ทราบครับ แต่ว่า คนเขียนเนี่ย อ่า เขาก็มีนามปากกาว่า คอระฆังนะฮะ
คอละคัง
ฮะ
คนเขียนไม่ใช่คนตาบอดนะครับเพื่อนๆ
ตาดีนะ ตาดีนะ
คนเขียนที่บอกบรรยายเรื่องราวเป็นคนตาดี
อืม
แต่เราก็ตอบไม่ได้จริงๆอาจจะเป็นผลงานเขียนของเพื่อนๆเราคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ผมและคุณตั้มต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยที่ มีมุมมองความรักที่สวยงามความพิการความตาบอด มันไม่ทำให้ ความรักของคุณจืดจางลงได้มันมีแต่จะทำให้หัวใจพวกเราพองโตตามไปด้วยเนาะ
ครับ
โอ้คุณตั้มครับ บอกกับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งครับในการที่กำลังวิ่งหาความรักกันในทุกวันนี้ กับน้องๆที่อยู่ในปัจจุบันคุณตั้มอยากจะให้แง่คิดอย่างไรกับน้องๆครับ
อืม ผมไม่ออกความคิดเห็นดีกว่า
คือความรัก บางคนบอกสีชมพูใช่ไหม
ฮะ
ความรักบางคน โบลักสีดำเนาะ
ครับ
บางคนความรัก เป็นสีแดงบางคนความรักแต่จะเป็นสีอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณมีเรื่องราวดีๆคุณตั้มครับขอบคุณมากครับที่คุณแชร์เรื่องราวดีๆเราเองจริงๆอยากหาต้นทางนะครับใครทราบต้นทางเนี่ยอย่าลืมบอกกับเรานะ
ครับ
เพื่อเราจะได้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการครับผม
ครับ
นะ
ครับ
คุณตั้มครับมีอะไรอร่อยช่วงนี้ไหมครับช่วงนี้กินเจมาก่อนที่เราจะไปฟัง บทความเรื่องนี้ ที่เขาเขียนใน Social network นะครับอย่าง Facebook ก็คือสวนผึ้ง ช่วงนี้มีอะไรชี้เป้าไหมช่วงกินเจอย่างงี้
ครับ ตอนนี้เหรอ
อ่า
ยังไม่มีอะไรกินแต่ผัดหมี่ฮ่องกงเจ
อ่างั้นผมชี้เป้าคุณตั้มนะแล้วเพื่อนๆด้วยครับ
ฮะ ครับ
ของผมเพิ่งไปคนข้างตัวผมบอกว่าช่วงนี้ฮิตกันมากก็คือหมี่ซั่วเซเว่นครับผม
หมดครับหมดหมดหมด
อ่า
หมดที่นี่หมด
แล้วเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องลองใช่ไหมคุณตั้มใน Facebook ในไลน์ส่งข้อมูลต่อกันเลยว่าใน TikTok เนี่ย ไปซื้อกินกันอร่อยมากผมเนี่ยตามหาครับมาหน้าปากซอยสมาคม หมดครับ
หมดที่นี่ก็หมด
แต่กลางซอยสมาคมเจอครับเมื่อเช้านี้
ที่ผมอยู่ก็หมด
ได้ทานแล้วครับอร่อยจริง อ่า เรามาตอนนี้เป็นเรื่องดีนะครับอะไรอร่อยเราก็มาแชร์กันแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆครับใครที่อยากฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
ครับ
ชื่อตอนว่าอะไรนะคุณตั้ม
สวนผึ้ง
สวนผึ้งอยู่จังหวัดไหนนะครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเนาะ
ครับ
ก็ขอคุณตั้มนะครับมีความสุขแล้วก็ขอให้แต่งงานกันโดยไวนะครับ หืม
หืม
ฮะ
ใช่หรือเปล่า
อ้าวไม่ใช่คุณตกลงไม่ใช่คุณนะคุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณจริงๆนะ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆเออ
อ๋อ ก็ขอยินดีกับบุรุษ คนนั้นด้วยที่คุณ
ครับ
ได้เจอผู้หญิงดีๆ ไปฟังกับเรื่องราวนี้เลยครับต้องขออนุญาตนะครับไม่ทราบต้นสายปลายเหตุว่ามาจาก
ฮะ
ต้นท่านใดผมเลยไม่สามารถขออนุญาตได้แต่ก็ต้องขอขอบคุณที่ เขียนเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาเป็น ให้กำลังใจให้เราเรื่องดีที่อยากแชร์ขอแชร์เรื่องราวนี้ครับไปฟังคุณเปรมวดีอ่านกันเลยครับขอบคุณคุณตั้มที่ส่งเรื่องราวดีๆให้ผมได้อ่านครับ
ครับผม
ไปฟังกันเลยครับ
สวนผึ้ง ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงทริปการท่องเที่ยวครั้งที่ 4 ก็เริ่มต้นขึ้นความรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลอยู่ในใจเพราะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวในแบบที่เราไม่คุ้นชินกับสถานที่เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างและจะหลงทางไหมเอาจริงๆตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ เราเริ่มการเดินทางตอนประมาณ 7 โมงถึงที่นัดหมายกับเพื่อนคือร้านอเมซอนเรามาถึงเขาก็นั่งรอดื่มกาแฟกับขนมเสร็จพอดีออกจากร้านมาที่รถและเริ่มออกเดินทางไปยังจุดหมายคือสวนผึ้งราชบุรีนั่นเองเขาเตรียมการจองที่พักและศึกษาเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจเขาเตรียมการทริปนี้มาหลายเดือนเพื่อความมั่นใจและให้เกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดชอบในความรอบคอบนี้จริงๆมันทำให้เราสบายใจเรามีหน้าที่ขับรถส่วนเขามีหน้าที่นั่งเฉยๆแค่นั้นใช่ไหมมันไม่ใช่แบบนั้นเลยเขาเป็นเพื่อนคู่คิดและช่วยในเรื่องของการบอกเส้นทางเพื่อความสะดวกของเราที่ไม่ชำนาญในพื้นที่นี้เลยเขาใช้ Google Map ได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำโดยที่เราแค่คอยฟังเสียงจากการนำทางเท่านั้นเองถือว่าเป็นเพื่อนและอุปกรณ์นำทางที่ดีเลยล่ะสำหรับมือใหม่หัดเที่ยวอย่างเราการเดินทางของเราก็ราบรื่นอากาศดีมีแดดบ้างและมีเมฆหนาในบางช่วงโชคดีที่ฝนไม่ตกทำให้ได้เห็นทิวทัศน์อันสวยงามโดยรอบมีทั้งภูเขาน้อยใหญ่เรียงรายกันในระยะใกล้บ้างไกลบ้างมีต้นไม้ปกคลุมค่อนข้างจะสมบูรณ์มีแต่สีเขียวของต้นไม้ อันช่างตัดกันกับสีฟ้าของท้องฟ้ามองแล้วสบายตาสบายใจจริงๆไม่มีภูเขาหัวล้านและการระเบิดหินในเส้นทางนี้เลยระหว่างทางจะมีถนนที่คดเคี้ยวขับขึ้นลงเขาตลอดน่าจะหลายลูกอยู่นะทั้งสนุกตื่นเต้นและหวาดเสียวต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เราเห็นอะไรเราก็จะพูดและบรรยายภาพที่เห็นให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เขาจินตนาการและมีส่วนร่วมกับการเดินทางท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้มีความสุขและสนุกไปด้วยกัน แล้วเราก็มาถึงที่พักในเวลาไม่นานนัก ระหว่างนั่งรอความพร้อมของสถานที่พักทางรีสอร์ทก็เตรียมของว่างไว้ให้เป็นการต้อนรับที่เป็นกันเองอบอุ่นน่าประทับใจมาก สถานะการเที่ยวในครั้งนี้ของเราไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะนี่คือการท่องเที่ยวในแบบคู่รักคู่หนึ่งซึ่งมีความแตกต่างกันทางกายภาพเขาตาบอดแต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราและเขาเลยเราสามารถเที่ยวไปด้วยกันได้แบบสนุกและไม่เป็นภาระให้เราต้องเหนื่อยเลยเรากลับมีความสุขที่ได้เดินคู่กันเราเป็นเพียงดวงตาแทนเขาเท่านั้นนำเขาเดินและเขาก็เดินได้อย่างแคล่วคล่องและเดินเร็วเสียด้วยเขาสนุกเราก็สนุกและแน่นอนเรามีความสุขมาก ในวันแรกเรายังไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเพราะเพลียกับการนั่งและขับรถจึงเลือกที่จะพักและกินอาหารอร่อยๆใกล้ๆแทน บรรยากาศยามค่ำคืนค่อนข้างเงียบสงบเราก็นั่งคุยกันที่ระเบียงด้านนอกห้าองค์ซึ่งจัดแยกออกมาอย่างลงตัวและเป็นส่วนตัวอย่างชัดเจนเราคุยกันหลายเรื่องรอบนี้บรรยากาศได้ตามใจที่ปรารถนานั่งคุยกันสักพักใหญ่ๆก็เข้าห้องพักเพราะวันพรุ่งนี้เรามีภารกิจสำคัญที่ต้องทำและอยากทำที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราทานอาหารเช้าที่ทางเจ้าของรีสอร์ทจัดเอาไว้ให้อาหารอร่อยมากเรากินกันจนอิ่มก็ออกเดินทางเพื่อไม่ให้เสียเวลาจุดหมายแรกของเราก็คือตลาดโก๊ะป่อยนั่นเองอันนี้เห็นจากการนำเสนอแนะนำให้ไปจากหลายๆที่มันไม่ไกลจากจุดที่พักสักเท่าไหร่และเช่นเดิมเขานำทางเราอีกนั่นแหละอุ่นใจจริงๆความกังวลที่มีมันก็หายไปเลยไม่กลัวหลงทางแล้วเพราะเรามีเพื่อนเดินทางที่เป็นคู่คิดได้อย่างยอดเยี่ยมตาบอดที่มีศักยภาพเป็นแบบนี้ ถึงตลาดก็ปล่อยแล้วแต่ที่จอดรถค่อนข้างน้อยและลำบากเพราะนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเราจอดรถริมทางเลียบของเขาเราต้องค่อยๆนำทางเขาลงมามันเป็นทางลาดชันและแคบทางเดินมีนิดเดียวถ้าพลาดไม่โดนรถเฉี่ยวก็ได้ตกเขาแน่เราจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเขาเดินได้เร็วคล่องตัวและเป็นผู้ตามที่น่ารักมากเราเลยเที่ยวได้อย่างสนุกและไม่มีปัญหา ตลาดโก๊ะป่อยมีจุดขายคือความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่นำสินค้ามาขายเช่นเสื้อผ้าแบบกระเหรี่ยงโมบายสวยๆหลากสีเครื่องจักสานเช่นตะกร้าหมวกมีอาหารเครื่องดื่มขนมก็อร่อยแต่จุดนั่งพักน้อยไปหน่อยและตลาดไม่ได้กว้างอะไรมากเดินสักรอบสองรอบก็เบื่อแล้วที่เหลือก็นั่งกินขนมและถ่ายรูปเกือบลืมที่นี่มีลำธารใสสะอาดมากๆแต่น่าเสียดายที่จุดชมวิวชำรุดอันตรายเพราะทำจากไม้ไผ่มันไม่แข็งแรง เราออกจากตลาดโก๊ะป่อยก็ไปต่อกันที่ฟาร์มแกะซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากให้อาหารแกะด้วยการซื้อหญ้า2ชุดหมดเงินไป80 บาทเข้าไปข้างในแกะก็กรูกันเข้ามาล้อมเรา2คนเพราะความอยากได้อาหารในมือมันทำให้เขาตกใจเล็กน้อยและไม่โอเคเท่าไหร่ให้เสร็จก็รีบออกมาเลยเขาไม่เคยสัมผัสแกะเลยไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่และแรงเยอะแถมยังขี้เล่นและไม่กลัวคนเสร็จกิจกรรมนี้เราเดินทางต่อและหาอะไรกินที่ไม่ธรรมดาเอาเสียเลยนั่นก็คือร้านไส้กรอกเยอรมันไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีร้านไหนกล้าทำนอกจากไกลแล้วยังต้องใช้เวลาเดินขึ้นเขาขนาดย่อมย่อมเอ เพื่อขึ้นไปนั่งกินไส้กรอกพิษความสูงเนี่ยนะเฮ้อเราถอนหายใจก่อนเลย55ร้านนี้ไกลไหมก็ใช้ได้เลยล่ะต้องขึ้นลงเขาหลายลูกทางคดๆเคี้ยวๆพอมาถึงก็ยิ่งตกใจแม่เจ้าร้านไส้กรอกเยอรมันอยู่บนยอดเขาเลยนะเราต้องเดินขึ้นไปนับบันไดแล้วเขาแทบทรุดบันไดทำจากหินและรากไม้คือต้องระวังสะดุด ลำพังเราคนเดียวยังถอดใจแล้วนี่เราต้องพาเขาซึ่งตาบอดขึ้นไปเนี่ยนะคิดในใจเราหรือเขาใครจะถอดใจก่อนกันเลยยะถามเขาว่ากลัวไม่ไหวไม่ทางมันสูงและชันคำตอบคือเรามาถึงจุดหมายแล้วอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆเราแอบอมยิ้มภูมิใจและปลื้มไงเราถามอีกครั้งเพื่อความชัวร์เขาก็ยังยืนยันนั่งยันคำเดิม แล้วเราก็นำเขาขึ้นไปเชื่อไหมเขาทำให้เราสนุกไปกับการขึ้นเขาจนเราลืมความกลัวไปเลยเดินสะดุดหินบ้างก็มีทางข้างๆบ้างก็เป็นทางลาดชันมากๆพลาดมีหวังกลิ้งตกลงไปแน่ เจ้าของร้านนี่ช่างคิดออกแบบร้านจริงๆแต่เขาก็ขายได้รถจอดเต็มเลยคนนั่งกินเยอะพอสมควรส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวกว่าจะถึงเล่นเอาหอบเลย แต่พอได้เห็นภาพตรงหน้าคือบรรยากาศดีมากๆนี่คือยอดเขาย่อมๆภาพตรงหน้าคือภูเขาน้อยใหญ่อยู่ตรงหน้าเรามันชัดเจนมากๆหายเหนื่อยเลยมันเป็นจุดที่สวยที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลยล่ะก็คุ้มค่านะหลายคนให้ความสำคัญกับการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกส่วนเราสองคนขอกินก่อนนะอาหารเยอรมันแท้ๆก็อร่อยในแบบของเขานะกินอีมอก็ถึงเวลาต้องเดินลงเขาง่ายกว่าตอนขึ้นเยอะเลยแป๊บเดียวไม่เหนื่อยด้วยสำหรับอาหารมื้อนี้คุ้มค่าสนุกและอิ่มด้วย กว่าจะถึงที่พักก็เกือบเย็นเวลาเหลือน้อยลงทุกทีไม่นานความมืดก็มาปกคลุมทุกอย่างเงียบสงบแต่เราสองคนไม่ปล่อยเวลาอันมีค่านี้ให้เสียเปล่าแน่นอนเราเก็บเกี่ยวความสุขที่มีอยู่ณเวลานี้ด้วยการวาดรูปจากจินตนาการของคนตาบอดว่าจะเป็นแบบที่เราคิดไหมเขาได้วาดรูปของเราผู้หญิงผมยาวในแบบของเขาเราประทับใจมากเป็นภาพที่สวยและมีค่ากับเรามากเพราะมีอยู่ภาพเดียวในโลกเท่านั้นเราจะเก็บภาพนี้เอาไว้ให้ดีที่สุดขอบคุณมากๆมันเป็นของขวัญวันเกิดที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะประทับใจอีกแล้วแอบอมยิ้มวาดรูปเสร็จก็เปิดสา รกดีร้อยเรื่องรอบโลกรายการโปรดและมีสาระของเราสองคนดูไปก็หลายตอนหลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นมาอีกทีอ้าวสว่างแล้ว เป็นเช้าวันใหม่อันสดใสอากาศดีอารมณ์ประมาณฟ้าหลังฝนแต่ใจเรากลับไม่รู้สึกเช่นนั้นเลยมันใจหายและรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูกนี่เราต้องจากกันอีกแล้วเพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเองเขาดึงเราเข้าไปกอดจนแน่นอีกครั้งก่อนออกจากที่พักจากกันครั้งนี้ก็เพื่อมาพบกันใหม่กับทริปการท่องเที่ยวในครั้งหน้าจะเป็นการท่องเที่ยวในแบบที่คนตาบอดนำเที่ยวคนตาดีบ้างในถิ่นของเขาชื่อทริปนี้คือกุ้งเผาเข้าบางกอก แค่ชื่อก็ชักจะยังไงยังไง55สำหรับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดียากจะหาที่ไหนได้ไปกับคนที่รู้ใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีให้กันเราจะจดจำประสบการณ์และวันดีๆแบบนี้ให้นานที่สุดเพราะเราได้จดบันทึกเรื่องราวอันแสนประทับใจทุกครั้งไว้ในใจหมดแล้วขอบคุณที่รักกัน ขณะที่เขียนแม้เวลาจะผ่านมา3 อาทิตย์แต่เรายังรู้สึกเหมือนเพิ่งจะเกิดขึ้นอยู่เลยจริงๆนะ เรื่องดีที่อยากแชร์ Blind Story